ครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้เมนูพิเศษในมือถือ Samsung นะครับ ใช้กรณีปุ่มเปิดพังนะครับ ในกรณีที่เราจะทำการสั่งรีเซ็ตเครื่องหรือสั่งปิดเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีปุ่มเปิดหรือปุ่มเปิดพังเนี่ยเราจะทำยังไงสำหรับท่านที่มีปัญหาเปิดเครื่องโดยที่ไม่ใช้ปุ่มเปิดเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่เคยดูทำดูใต้คลิปนี้นะ แต่คลิปนี้จะมาแนะนำการสั่งรีเซ็ตเครื่องหรือสั่งปิดเครื่องกรณีปุ่มเปิดพังนะครับ ทีนี้เราจะเปิดใช้เมนูพิเศษตรงนี้ได้ยังไง เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์ ซึ่งเมนูตัวนี้มันจะถูกปิดใช้งานมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มันจะยังไม่มี เวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลักษณะปุ่มลอยเหมือน iPhone เลยนะครับ การเปิดใช้งานทำยังไง ให้เราเลื่อนลงมาในตั้งค่านะครับ หาคำว่าการช่วยเหลือและการเข้าถึง ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยกดเข้าตรงนี้ โอเค กดเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ ในโหมดนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคุณลักษณะพิเศษทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกการโต้ตอบและความคล่องแคล่วตัวนี้กดเข้ามาครับทีนี้ พอกดเข้ามานะครับ เราจะเห็นเมนูเยอะอีกเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเลือกคำว่าเมนูช่วยเหลือตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เลยเปิดเลยครับ พอกดเปิดปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มลอยโผล่ขึ้นมา พอมีปุ่มลอยโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูว่ามันใช้งานยังไง เนี่ยครับ เห็นไหมเหมือนกับ iPhone เลยนะครับ ปุ่มลอยลักษณะเหมือนกับ iPhone นะครับ ทีนี้ถ้าปุ่มย้อนกลับอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย เสียเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ มันจะมีตัวปุ่ม Home ปุ่มย้อนกลับ โชว์แอปอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เนี่ยเราสามารถใช้เมนูพิเศษตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เราไปเลือกคำว่าตัวเลือกโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมพอเราเลือกคำว่าตัวเลือกโทรศัพท์ปุ๊บจะมีการสั่งปิดเครื่องการรีเซ็ตเครื่องนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับเรากดปุ่มเลยนะครับ เนี่ยสั่งรีเซ็ตโทรศัพท์นะครับ ในกรณีเครื่องเราอาจจะค้างจะ lag เนาะนะครับ อยากรีเซ็ตหรืออยากปิดเปิดเครื่องใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้สำหรับเครื่องที่ปุ่มเปิดพังนะนอกจากที่เราใช้พวกนี้แล้วนะครับ มันยังมีเมนูอื่นให้เราเลือกใช้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่มันบูตขึ้นมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าในปุ่มตัวนี้มันมีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะสำหรับช่องสอนonline นะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้ในการแก้ไขปัญหานะครับ แนะแนวทางการแก้ปัญหาเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์นะครับ มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ Android iPhone iPad นะ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กทุกอย่างเลยนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ คลิปไหนที่มีประโยชน์กับเราก็ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมครับ รับรองว่าดูแล้วไม่เสียเวลาแน่นอนหลังจากที่เรารีสตาร์ทเครื่องใหม่ถามว่าปุ่มตัวนี้มันหายไปไหม มันจะยังไม่หายนะครับ มันจะยังอยู่จนกระทั่งเราไปสั่งปิดมันนะ แต่ถามว่าตอนนี้ทำไมไม่เห็น มันจะโชว์ขึ้นมาช้าหน่อยนะครับ พอดีเครื่องนี้มือถือมันช้าเนาะนะครับ เครื่องนี้มันแค่แรม2ความจำ16นะครับ โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม หลังจากที่มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับเมนูต่างๆ ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับเนี่ยเราก็สามารถจับเลื่อนตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้แอปที่มันค้างอยู่เนี่ยครับเราสามารถเลือกตรงนี้เพื่อปิดได้ นะครับ หรือเลือกกับหน้าหลักอะไรพวกนี้ นะครับ ปรับ ใช้เพิ่มเสียงลดเสียงในกรณีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพังก็ได้ นะครับ นอกจากนั้นนะครับจับภาพหน้าจอก็ได้นะครับเห็นไหม โดยใช้เมนูตัวนี้ นะครับ ทีนี้นอกจากตัวนี้อีก มีอีกหน้าหนึ่งครับที่มันอยู่ในเมนูลัดตัวนี้เนี่ยครับ แผงควบคุม นะครับ การย่อขยายหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ มีให้เราเลือกใช้งานเยอะเลยนะครับ เป็นเมนูลัดอีกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นเมนูพิเศษนะครับ เมนูพิเศษ เมนูพวกนี้มันจะมีในมือถือทุกยี่ห้อนะครับ จะมีในมือถือทุกยี่ห้อ แต่ของมือถือรุ่นอื่น เวลาเราเปิดใช้งานจะไม่เป็นปุ่มลอยแบบนี้นะ จะเป็นลักษณะรูปคนนะครับ ที่มันโผล่ด้านล่างเดี๋ยวจะทำยี่ห้ออื่นให้ดู ถ้าท่านอยากดูของยี่ห้ออื่นก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ เป็น มือถือท่านยี่ห้ออะไรนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู นะครับเนี่ยปุ่มนี้ก็สามารถลอยไปลอยมาได้เหมือนกับ iPhone เลยนะครับ ในมือถือ Samsung นะ ซึ่งปุ่มตัวนี้มันจะยังไม่ถูกเปิดมา จนกว่าเราจะไปสั่งเปิดมันนะครับ เขาเรียกว่าปุ่มเมนูพิเศษนะ เอาไว้ช่วยหลายอย่างเลยนะครับทำปุ่มย้อนกลับทำสั่งเปิดปิดเครื่องนะครับ ใช้กรณีปุ่มเปิดเรามันมีปัญหานะครับ หรือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเรามีปัญหา เราก็ใช้ปุ่มตัวนี้ได้นะครับ โอเคเนี่ยครับสามารถปรับความโปร่งใสได้ด้วยนะครับ กดเข้าไปตัวเนี้ยนะครับ ถ้าจะปิดก็กดปิดนะครับเนี่ยแค่นี้ก็หายไปละ โอเค ก็เอามาฝากกันเนาะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Samsung นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ มีเมนูตัวนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ก็ลองไปเปิดใช้งานดูเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากใช้งานเหมือนกับ iPhone เนาะ นะครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ